อ้าวนั่นแหละครับเจ้าของสวนบอกอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวนบักฝรั่งนี่สุดยอดเลยนะครับปลูกประมาณ2 ไร่แม่นบ่ครับเนี่ย
2 ไร่ครับ300กว่าต้นครับ
โอ้ โทษด้วยครับเด้อเว้าให้ฟังแน่
ครับ
มองบริเวณนี้เนี่ยเขาเอิ้นบ้านอีหยังก็ครับมองนี่
ครับ บ้านด่านนอกดงครับ
บ้านด่านนอกดงบ่
แต่ว่าเป็นบ้านน้อยกลุ่มโนนม่วงที่แยกออกมา
ผมเมื่อกี้นี่ผมมาถึงวิหารหลวงพ่อทองวัดบันดาลผมต้องขี่รถออกมาอีกเด้บ้านน้อยๆเนี่ยเขาเอิ้นบ้านอีหยังก็ครับเนี่ยบริเวณ
บ้านโนนม่วงครับ
นี่บริเวณนี่เนาะ
ครับบ้านโนนม่วง
เขาเอิ้นว่าบ้านโนนม่วงบ่ครับ
อืม
แยกออกมาจากบ้านด่านนอกดง
ใช่ใช่
แยกมาจากวิหารหลวงพ่อทองเนาะทางออกมาทางวิหารหลวงพ่อทองพอดีเนาะแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น
ครับเอาเว้าให้ฟังเนี่ยครับว่าความเป็นมานี่เป็นไปจังไดมาจังไดจังไดมาปลูกบักฝรั่งซึ่งในอำเภอราษีไศลนี่ผมยังบ่ทันเห็นคนปลูกหลายๆแบบนี้เลยเนาะ
อ๋อ
นี่เป็นสวนแรกเลยบ่ครับเนี่ย
น่าจะครับ
เว้าให้ฟังหน่อยครับเป็นไปมาจังได
ก็ เป็นโควิดปีที่แล้วนะครับ ก็อยากกลับมาอยู่บ้านก็เลยมาปลูกฝรั่ง
โอ้เพิ่งมาปลูกวังช่วงโควิดนี่บ่ครับเนี่ย
ครับ แม่นครับปีที่แล้วเนี่ย
แต่ก่อนนี่ปลูกอยู่ไสครับแต่ก่อน
แต่ก่อนเฮ็ดงานครับ
โอ้เฮ็ดงาน
งาน
เอ้าเฮ็ดงานแล้วจังไดคือมีความรู้เกี่ยวกับการปลูก พุทราฝรั่งนี่ครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้ศึกษาในโทรศัพท์ครับ
อ๋อศึกษาเองวิธีการปลูกฝรั่ง
ศึกษามาหลาย แม่น แม่น
อันปลูกหลายๆนี่พันธุ์อิหยังครับเนี่ย
พันธุ์กิมจูครับ
กิมจูบ่ครับเนี่ย
ครับแม่น
อันมันปลูกมานานบ่ครับมันจังต้นใหญ่ขนาดนี้ได้ห่อนี่ได้ห่อหน่วยห่อหยังแล้วนี่
อันนี้ปี3เดือนครับ
1 ปี 3 เดือน
ปี3 เดือนแม่นครับ
เราเขาปลูกระยะเวลาในการปลูกนี่มันประมาณจักปีมันจังออกผลผลิตเก็บขายได้ครับ
แม่น เก็บขายรุ่นแรกก็ประมาณ8เดือน
โอ้8 เดือนเก็บขายได้เลยบ่
แม่นครับแม่น
โอ้ปลูกบ่ยาวนะมันเนาะ8 เดือนถือว่าบ่นานปานใดเนาะ
ครับครับ ครับ
อ้าวใส่มีบ่หน่วยใหญ่ๆพาผมไปเบิ่งแหน่
ไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งหน่วยใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
ต้นนี้ หน่วย ก็บ่ทันค่อยมีใหญ่ปานใดครับ
อ๋อคือขายไปแล้วบ่ครับนี่
เทื่อนี้หมดรุ่นกำลังรอรุ่นใหม่ครับ
โอ้เบิดรุ่นเพิ่งขายไปบาดนี้ก็เลยเหลือหน่วยบ่ใหญ่แม่นบ่ครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวไปมีหน่วยหนึ่งกำลังผลใหญ่อยู่ครับ
โอ้เขาเอิ้นว่าพันธุ์กิมจูบ่ครับ
แม่นครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับผู้ใดอยากมาเบิ่งก็ มาบรรดานนอกดงนะครับพี่น้องพิกัดใหญ่ๆเนาะบรรดานนอกดงเนาะ
เพิ่งไปประกวดมาปีว่าหั้นล่ะครับ
โอ้ไปประกวดอยู่ไสครับ
ประกวดอยู่ งานสีเผ่าไทยครับกาชาด
โอ้ไปประกวดเขาเอาบักฝรั่งเขาไปประกวดเลยบ่ครับ
ครับทางอำเภอราษีเพิ่นเอาไปประกวด
ได้รางวัลเลยบ่ครับบัดนี้
ได้รางวัลที่1กับที่2 ครับ
โอ้ได้รางวัลที่1กับที่2เลย อ๋อทางอำเภอราษีไศลเพิ่นส่งตัวนี้เขาไปประกวดเนาะ
ครับแม่น
นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็คือสวนฝรั่งนะครับโทษนะครับเกษตรกรเจ้าซื้อจังไดก็ซื้อเจ้า
นายอนุปัทมะครับ
นายอนุปัทมะ
แม่น
ซื้อเหรียญซื้อไว้จังไดครับ
ตายครับ
อ๋อซื้อตายเอาเรียกพี่ตายเนาะเรียกพี่ตายง่ายๆดีเนาะ
ครับ ครับ
ใส่ครับหน่วยใหญ่ๆเป็นจังได
หน่วยพ่อตัดจั่งซี้ครับหน่วยพ่อตัด
โอ้นี่
นี่ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิแกะออกให้เบิ่งนะครับพี่น้องนี่แหละครับเขาเรียกว่าพันธุ์กิมจูเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาลักษณะดินทั่วๆไปนี่มันก็ปลูกได้บ่ครับ
ปลูกได้ซุดินอยู่ครับ
โอ้ปลูกได้สุดินบ่ครับบักฝรั่งนี่นะคุณผู้ชมเบิ่งนะครับหน่วยบักใหญ่เลยนะครับพี่น้องนี่ โอ้คือการที่เฮาห่อใส่ถุงพลาสติกแบบนี้การป้องกันอิหยังครับเนี่ย
ถุงนี่ป้องกันแมลงต่อยครับ มันสิเน่า
โอ้คันมีแมลงมาต่อยมากินมันสิเน่า
แม่นครับ
คือหมายความว่าหน่วยใหญ่ส่ำใดเฮาจังห่อครับหน่วยประมาณใด
ถ้าหน่วย เดี๋ยวเด้อส่ำเหรียญ10เหรียญ5เหรียญ10 ประมาณ
หน่วย โอ้เหรียญ 5เหรียญ10เริ่มห่อเลย
แม่น ครับ
บาดนี้จนกระทั่งมันใหญ่ๆจนเก็บได้นี่เฮารู้ได้จังไดครับว่ามันเริ่มเก็บผลผลิตขายได้จังซี่
ประมาณเดือนครึ่งเราก็สิไล่เบิ่งแหละครับ
อ๋อไล่เบิ่ง
ไล่เบิ่ง
เบิ่งจังไดล่ะครับว่ามันเก็บขายได้แล้วซ้ำนี่นี่
ก็ เบิ่งผิวเบิ่งผิว แม่น
ซ้ำนี่เก็บขายได้แล้วบ่ครับเนี่ย
ได้ครับ กินได้เลยครับ
หมายความว่ากินได้แล้วเก็บขายได้แล้วว่าเถอะ
ครับ แม่น ฟูเลยครับ
โอ้เคาะเบิ่งบ่
เคาะนำเคาะนำ
อ๋อฟูเคาะปอกปอกปอกจังซี่แม่นเลย
ใช่ครับ ใช่
โอ้มีหน่วยเดียวนี่บ่ครับที่ว่ามันหล่นมันตกหล่นตัวนี้มานี่
มันก็
มีอีกบ่
มีใหญ่อยู่แต่มันก็บ่ทันแก่ครับแม่น
โอ้ใหญ่แต่บ่ทันแก่เนาะครับเนาะ
เป็นรุ่นๆของมัน แม่นครับ ต้องไล่เบิ่ง
อ่ะพาผมชมสวนไปเบิ่งทั้งพุ่นนะครับเป็นจังได
ครับ
โอ้เขาทาตัวละแต่ก่อนนี่แปลงหน้าหมองนี่นี่เป็นหน้าบ่ครับเนี่ย
อันนี้ปลูกหอมครับ
โอ้สมัยก่อนนี่ปลูกหอมแดงบ่ครับ
พ่อเพิ่นปลูกหอม
สมัยก่อนนี่ถ้าพอแล้วปลูกหอมมานี่เพราะแต่เจ้าโดนโควิดเจ้ามาอยู่บ้าน
ครับผมก็ศึกษามาโดนเลยก็เลยปลูก
ลองเบิ่ง
เพิ่นให้ปลูก
อ๋อถ้าพอนี่จากแล้วเคยปลูกหอมแล้วก็ว่าลองเบิ่งที่ละระวังซั่นบ่
ครับ ลองปลูกเบิ่งแล้วเห็นลูกมาอยู่บ้านนะครับ
เราก็เลยว่าให้ที่หม่องนี่ปลูกเลยแล้วว่า
แม่นครับ
เจ้าก็เลยจัดการเลย
ก็เลยเฮ็ดสวนเลยครับ
ต้นนี้นี่ปลูกแล้วมาได้ประมาณปีกว่าๆบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ปลูกได้ประมาณปีกว่าๆเนาะ
ปี 3 เดือน
1 ปี
1 ปี 3 เดือน
1 ปี 3 เดือนแล้ววิธีการอันรักษาเฮานี่นะครับมีการ โทษด้วยครับเด้อมันต้องใส่ปุ๋ยอิหยังหรือว่าการรักษาพวกมะลงแมลงต้องฉีดยาอิหยังจังไดบ่
ก็ปุ๋ยนี่สูตรเสมอครับ 16
16
16 คันหวานอยากเร่งหวานแหน่ก็ 13 13 21
โอ้มันเลี้ยงหวานได้พร้อมบ่ครับ
แม่นครับใช่สูตร
โอ้ 13 13 20มันสิทำให้บักฝรั่งหวานขึ้น
แม่นครับ
เจ้าเอาแบบนั้นบ่เอาแบบหวานบ่
หวานนำครับ
อ๋อหวานน้ำผสมน้ำมันน่ะอ๋อ2 ไร่กว่าๆเนาะ
ครับ ก็เฮ็ดใหม่ครับ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆก็มีปัญหามาก็ศึกษาไป
ครับ
ก็มีมาเรื่อยๆ
อ๋อมันมีปัญหาอีหยังแน่ครับเว้าลองเว้าปัญหาเบิ่งปัญหาของฝรั่ง
ปัญหาลมนี่แหละครับ <chuckles> ลมนี่ก็เป็นปัญหาคือกันแม่น
ฮะ บ่โอ้ลมแรงๆนี่เป็นปัญหาบ่
แม่นครับ
มันเป็นหยังครับมันคือเป็นปัญหา
เฮ็ดให้ขวนหัก เฮ็ดให้ลูกลายจั่งซั้นแหมครับ
โอ้ลมพัดมาปุ๊บนี่มันเฮ็ดให้ขวนที่มันหน่วยหนักๆนี่หัก
แม่นอยู่ครับ
ก็เสียหายผลผลิตเฮา
เสียหาย
บาดนี้นอกจากลมแล้วก็อีหยังอีกครับ
ลมบ่
มีหยังอีกบัดนี้
ก็แมลงก็บ่ค่อยมีปานใด <chuckles> แม่นครับบ่ค่อยมีปานใดครับ
โอ้มันอยู่ทงเนาะอาจสิอยู่ในทงในฐานเลยบ่ใครมีแมลงเนาะ
บ่ค่อยมี มีลมนี่แหละครับที่ต้องหาไม้ค้ำไว้
โอ้นี่บ่ครับนี่เห็นไหมเห็นหยังผูกไว้จังซี่เนาะหาไม้ค้ำบ่ให้
ใช่
เพื่อหน่วยมันหนักๆนี่บ่ให้มันหล่นลงมาเนาะ
จั่งซี้เป็นสิหัก
ครับครับ
ครับ หน่วยใหญ่ๆครับ
ครับ
เฮ็ดเบิ่งครับ มาอยู่บ้านแล้วมันก็ต้องมีรายได้เนาะครับเนาะ ก็เลยต้องคิดหาแนวนั้นแนวนี้มาเฮ็ด
ครับ
คันเราบ่เฮ็ดเราก็ต้องไปกรุงเทพคือเก่า
ครับมาเอามาบางช่วงโควิดบางหันนี่ว่าไดครับก็มาเริ่มต้นทำเลยปลูกได้นี่ในไร่นี่ที่เฮาเห็นผลผลิตแล้วนี่ปลูกได้ประมาณจักปีกว่าครับเนี่ย
ปี 1 ปี 3 เดือน
1 ปีกับอีก3 เดือนเนาะ
ครับ
เริ่มเก็บขายได้จักครั้งแล้วครับนี่คือปลูกมา1 ปี 3 เดือนเนี่ย เก็บขายกี่ครั้งแล้ว
ประมาณ 5 เดือนแล้วครับ
หมายความว่าเฮาเก็บขายได้จักชุดแล้วครับที่เฮาปลูกมา1ปี3เดือน
ทาง นับบ่ได้เดะ
หลายชุดเลยบ่
หลายชุดอยู่ครับ
โอ้มันก็สิออกหน่วยมาเรื่อยๆออกหน่วยเฮาเก็บขายเรื่อยๆ
แม่นครับ ตัดไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้แล้วตลาดเฮานี่เฮาเอาไปขายไสครับ
ตลาดตอนนี้ก็ขายละแวกนี้ก็บ่ทันพอขายอยู่ครับ
ขายในแถวๆบ้านเฮานี่บ่ในเขตอำเภอเฮานี่
แม่นเพิ่นก็จอง ครับเพิ่นจองกันอยู่มันยังออกน้อยอยู่ครับ
โอ้โอ้คือว่าชาวบ้านเพิ่นมาหาเฮามาจองเลยบ่
แม่นในบ้านแล้วก็ในตำบลใน ละแวกนี้ก็
โอ้ในละแวกนี้เพิ่นเอาไปกินเองหรือเอาไปขายครับที่เพิ่นมา
พอขาย ไปกินเองครับ
ส่วนมากเพิ่นเอามาสั่งเพิ่นมาสั่งจองนี่คือเอาไปกินเองเอาไปรับประทานเองนี่ล่ะ
สั่ง ใช่ใช่ครับ
โอ้นึกว่าแต่เพิ่นมารับไปเอาไปขายต่อ
บ่
สมมุติว่ามันออกหลายๆในอนาคตนี่เรื่องการตลาดนี่เฮาสิเอาไปจังไดครับหรือติดต่อพ่อค้ามารับซื้ออยู่สวนแหละ
น่าสิไปที่ตลาดคลองถมก่อนครับ
ของถมราศีสไลด์เฮานี่บ่ครับ
แม่นก็โทรไปจั่งซั้นจั่งซี้
หมายความว่าเอาไปตลาดนัดเลย
แม่น
เอาไปคล้ายๆคล้ายๆครับเปิดท้ายขายเองเลยจังซี่บ่ครับ
ขาย เลย แม่นครับ ขาย
ปัจจุบันนี่เฮาขายชาวบ้านนี่ขายโลเท่าใดครับนี่
เดี๋ยวนี้ขาย3 โล 100ครับ
3 โล 100มันก็สิเฉลี่ยประมาณโลละ 35 บาทเนาะ
ครับ แม่นครับ ประมาณนั้น
ถ้าไปขายตลาดก็สิประมาณนี้บ่ครับหรือจังได
ก็ตลาดก็ น่าสิ ยืนหว่าง40 บาท3 โล 100คือกันนะครับแต่ว่าเราอยากให้ซื้อหลายๆจั่งซี้แม่นครับ
อืคือในพื้นที่เฮา อยากให้ชาวบ้านในบริเวณพื้นที่เฮาได้กินเนาะ
แม่นๆ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับนั่นแหละครับก็คือ เป็นวิถีของเกษตรกรอำเภอราษีไศลเฮานะครับพี่ต่ายนะครับมื้อนี้
ครับ
เพิ่นพามาชมสวนนะครับผู้ใดอยากมาชมนะครับก็มา
ครับ
ที่บ้านด่านนอกดงตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะครับพี่น้องครับก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ